FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคมที่เพจอ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ มาพบมาพ้อกันเมื่อนี้ เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับต่างจังหวัด นะครับต่างจังหวัด นะครับวันจันทร์ก็จะมีแนวทางมาแบ่งปัน นะครับน้อยลาวและก็รัฐบาลนะครับสำหรับผู้ที่ พลาดยังไม่ได้ดูนะครับ จากไลฟ์ก่อนๆนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับนะ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ก็คือ แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองเด้อพี่น้องนะห้ามแชร์ลงกลุ่ม แชร์ไปยังเฟซตัวเองนะครับ ทักทายกันพี่น้องภาพ เป็นแบบไหนเสียง ชัดเจนก็กดพิมพ์1นะครับ ภาพไม่มีนะครับเสียงไม่ชัดก็กดพิมพ์0นะครับ เทสระบบนิดนึงนะครับมันมาเร็วเพราะว่า มาทำบุญแล้วก็เดี๋ยว วันสองวันเดี๋ยวจะไปดู ส่องเลขให้นะครับเดี๋ยวไปส่องเลขให้สำหรับผู้ที่ ชอบแนวทางใน หลักกิโลนะครับนะหลักกิโล แถว อำเภอ จำไม่ได้แล้วไงอำเภออะไรเนาะเนี่ย <laughs> เส้นสนมรัตน ศรีขอนะครับอำเภอศรีขอ เดี๋ยวไปน่าจะเป็นวันพุธนะครับวันนี้วันจันทร์ พุธศุกร์เดี๋ยวจะไปวันพุธเนาะนะติดตามหน้าเพจเด้อพี่น้อง ภาพชัดเสียงชัดทักทายกันพี่น้องว่า เป็นแบบไหนสรุปแล้วพิมพ์หนึ่งเนาะพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งชัดนะครับพิมพ์ชัดชัดชัด นะครับพิมพ์สื่อเหรียญน้ำเด้อพี่น้องสิได้ทักทายกันนะภาพชัดเสียงชัดเสียงชัดเสียงชัดโอเค อยากจะทักทายไม่ทั่วถึงก็ขออภัยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณกัญญาคุณนพรัตน์นะครับ คุณศรีเขาชัดเจนนะอยู่แถวไหนเนาะคุณศรี แล้วก็ รู้สึกคอมเมนต์ วิ่งเร็ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเนาะ ใครยังไม่เห็นรัฐบาลนะครับใครยังไม่เห็นรัฐบาลนะ สำหรับเสื้อที่ เสื้อมงคลนะครับศาสตร์ตัวเลขนะที่ทักทายเข้ามา รอนะครับให้อาจารย์กลับ จากต่างจังหวัดนะครับในวันอาทิตย์ที่7นะครับเป็นสีแดง อันนี้เป็นสีชมพูนะ ครับประมาณนั้นใน วันจันทร์ที่7นะครับ มาก็ไม่ได้จัดส่งพี่น้อง เสืออยู่หมองหนึ่งคนอยู่หมองหนึ่งนะ ก็ ติดตามหน้าเพจไว้นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์บอกเด้อ น่า จะพบจะคู่กันหรือเปล่าไม่รู้นะครับใครได้ไปแล้วครอบครองไปแล้วนี่ก็น่า จะร่ำรวยแล้วก็เข้าห้องแนวทาง นะครับออกก่อนพลังเลขนำโชคฟรีนะครับ ตลอดชีพ หน้าอก42ไว้มันขึ้นหน่อยแท้ <laughs> หน้าอก42เนี่ยส่วนมากคนกลางๆคนตัวเล็กก็อยู่ที่38แล้วเนาะ32เนี่ยก็ มันหน่อยครับโพด32เห็นไหม <laughs> นะ อาจารย์40นะครับจาก40คนหุ่นดีมาตรฐานเป็นผู้หญิงอยู่ที่30 38 37 38เด้32นี่มันผิดว่าซ้ำ อก <laughs> เขียดอีโมนี่บ่เนาะเจ้าคือสิพูดหน่อยแท้อาจารย์เป็นคนตัวเล็กแล้วยัง40ไหม ก็คือคนมาตรฐานเนี่ยผู้ชาย40หน่อย นะตัวกลางๆผู้หญิงเนี่ย ส่วนมาก หุ่นดีมาตรฐานเนี่ยนะก็อยู่ที่ประมาณ36 38ประมาณนี้38นะครับ ถ้าใหญ่ๆเนี่ยก็คงไม่เกิน40ถ้าใหญ่มากกว่านั้นเนี่ยโอ้มันกับพ่อเมียนนะครับก็ ส่วนน้อยเนาะ <laughs> ส่วนน้อยไหม ส่วนน้อย44 46นี่มันก็ถือว่า มันก็บ่เมียนแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อาจารย์ฝนตกไหมโอ้ยตกสมือเนี่ย ออก ขับรถตลอดทางตั้งแต่วันเสาร์ นะเมื่อคืน นะเอาอาจารย์เอาปิกอัพนะ ด้านหลังเนี่ยน้ำเต็มเลย ครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่ง เมื่อคืนดูนาฬิกาได้ประมาณเที่ยงคืนนะตกเที่ยงคืนมาถึงประมาณตี มาหยุดประมาณตีสี่นะตีสี่ นะครับ ตกเรื่อยๆนะครับหน้าฝน ปล่อยๆปล่อยๆแล้วก็หนักปล่อยๆปล่อยๆก็หนัก ตอนนี้นะอยู่ใกล้ๆพิกัดนี่แหละใกล้ๆพิกัดแถวสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เด้อ <laughs> ตอนนี้อยู่ร้านลุงหนวดลาบก้อย นะร้านลุงหนวดลาบก้อย เด้อ คนหลาย นะครับ เดี๋ยว ตัวเด่นน่าจะรู้เนาะเดี๋ยวจะขึ้น ฟอร์มหลังของเบฟ้าให้ดู นะไม่นานเด้อพี่น้องไม่นาน แต่พิมพ์รัฐบาล แล้วใครจะดูล็อตเตอรี่ <laughs> นะ ในห้องแนวทางก็ยังพลาดเพราะอาจารย์ลงแล้ว ให้เวลา5 นาทีดูทันก็ทันก็ลบก็ยกเลิก นะ มาเล่นตัวไหนเห็นไหม ลอกกันบ้านนะ ลอกเลยนะเล่นตัวไหนเล่นนะเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยที่อาจารย์เล่นไป60 61 62นะครับ นะงวดที่แล้ว ก็ให้ลอกกันบ้านนะก็มีบางคนลอกมั่งไม่ลอกบ้าง <coughs> นะครับ ก็เต็มๆนะ งวดนี้ใครจะลอกกันบ้านนะ งวดนี้ใครจะลอกกันบ้าน
ลวกจิ้มก็มีเนื้อย่างติดมันเนื้อทอดเนื้อแดดเดียว
นะกันบ้าน
น้ำตกเนื้อ
นะ เอาลอกกันบ้านไหม ยังไม่ขึ้นไหมก็ว่าจังได ยังไม่ขึ้นคือจังไง ลอกกันบ้าน ให้ดูหมดเลยแหละ อ่ะตัวเด่นไม่ให้ดูเนาะ ใครรู้ตัวเด่นแล้วพิมพ์มานะครับจะได้ไม่ให้ อาจารย์ให้ตัวเด่นตัวไหนงวดนี้พิมพ์มาก่อน ถ้ารู้เดี๋ยวจะให้ขึ้นตัวเต็มแล้วก็ให้ลอกการบ้าน พิมพ์ตัวเด่นนะครับพิมพ์ตัวเด่น
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งจากนั้นเลยจ้ะแอนเมื่อไรจ้ะข้างล่างก็ใช่ข้างบนก็ใช่
ตัวเด่นนะครับคุณอมพรโอเคมีคุณอมพรคนเดียวใช่ไหมที่รู้ตัวเด่น นะครับ ตัวเด่นไหม เลขวิ่งไหมที่เข้ามา7 งวด นะครับตัวเด่นนะ โอเคแสดงว่าส่วนใหญ่รู้เนาะนะก็คือ2และ3จะได้ไม่กล่าวถึง ตัวเด่น นะครับ ประจำงวดวันที่31นะครับอันนี้คือตัวเด่น นะ ต่อไปตัวเต็มนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันบ้าน อันนี้ย้อนให้ดูสัก2งวดย้อนหลังนะครับ นะงวดที่แล้วก็เต็มๆนะครับก็คือตัวเน้นคือเลขท้ายเลข3ตัว อันนี้คือ ใบฟ้านะครับประจำงวดวันจันทร์ที่31เสียงอาจจะรบกวนเด้อพี่น้องเบิ้งภาพเอา นะตามนี้ อย่างนี้นะครับ นะพอมองออกเนาะ เด่น2และเด่น3นะครับนะ หลักละ3หางเด่น2นะครับก็คือตัวเน้นเด้อเด่น2นะครับฟังจากปาก นะดูสังเกตงวดก่อนนะครับ เน้น6เห็นไหม มันก็จะมาที่62นะ งวดนี้ดูกันบ้านนะหลอกเอาไปเลย <laughs> ดูกันบ้านนะ นี่ ตามนี้นะ น่าจะจำได้เนาะเลข3ตัวมีเกี้ อันนี้เป็นบางส่วนนะพี่น้องทายไว้แตมือแรกอาจจะซื้อเพิ่มน่าจะ ได้หางละ 30-40 ใบละ ตามชุด3ตัวอันนี้คือกันบ้าน เดี๋ยว เน้นอยู่ประมาณนี้ นะ ผู้ใดประท่านก็ แชร์ไปเบิ่งเด้อพี่น้องสิขอสิ้นสุดกันไหลประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้เด้อ เห็นบ่ เอาไปหาจัดนะครับเดี๋ยว มันอ่านก่อนนะครับเดี๋ยวมันอัดก่อนนะเพราะนั้นคงจะประมาณแค่นี้เด้อ